กราบนมัสการพระอาจารย์ไก่ค่ะ วันนี้อยากจะให้พระอาจารย์ให้ความรู้นิดนึงว่าการอบสมุนไพรเนี่ยค่ะมันดียังไง แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาอบสมุนไพรกัน
อ่าสมุนไพรนี่คือของที่เป็นยาในบ้านเราเนาะ
ค่ะ
ทำไมต้องทำเพราะว่านี่เป็นหนึ่งในศาสตร์ของการดูแลรักษาสารพวกนี้มันจะมีสารที่ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคบางตัวนี่ก็เป็นหนึ่งในศาสตร์ก็คือการที่ให้น้ำมันหอมระเหยหรือกลิ่นเนี่ยเข้าสู่การรักษาในระบบทางเดินหายใจซึ่งวันนี้โรคที่เกิดเนี่ยคือระบบทางเดินหายใจจากอากาศใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาสร้างภูมิคุ้มกันง่ายๆโดยการที่ทำให้ทางเดินหายใจเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันก็คือใช้สมุนไพรพวกนี้จ้ะจริงๆมันก็คือของในครัวเราสิ่งที่ต่างอาจจะมีใบที่เป็นใบมะขามอ่อนเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใบมะขามอ่อน
อ่ามันมีรสเปรี้ยวใช่ไหม
ค่ะ
อ่านอกนั้นก็เป็นเครื่องต้มยำโยมนึกออกไหมก็คือใบมะกรูดตะไคร้นะหอมเนี่ยข่าพวกนี้พวกนี้จะล้วนแต่จะทำให้เกิดกลิ่นกลิ่นก็จะเข้าไปช่วยดูแลระบบหายใจทางหายใจของเราแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มันมีประสิทธิภาพขึ้นอีกนิดนึงทำยังไงถ้าเราพอจะมีวิธีการสกัดออกมาก่อนใช้น้ำแอลกอฮอล์เนี่ยแช่สักสิบห้านาทีก็เพียงแต่ว่าทำให้น้ำแอลกอฮอล์เนี่ยท่วมสิ่งที่เราจะใช้แล้วกันนะเพื่อให้หน้าสัมผัสของมันเนี่ยทั่วถึงและทำให้น้ำยาเนี่ยออกไปได้หลังจากนั้นเราถึงเข้าหม้อหม้อต้มเราก็จะมีน้ำอยู่สักประมาณสามส่วนน้ำพวกนี้ก็จะทำให้ระเหยได้เร็วเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็หาของในครัวง่ายๆมาใช้ค่ะแล้วก็
ใช่แต่ถ้ามีการบูนพิมเสนที่เราใช้ดมเนี่ยหยดลงไปสักนิดหนึ่งโอ้ยิ่งหอมเลย
พระอาจารย์ค่ะ หม้อข้าวเนี่ยทุกบ้านน่าจะมี แต่ทีนี้ในตัวของฝาแล้วก็ท่อที่จะปล่อยอากาศออกมาตรงนี้ค่ะ พระอาจารย์แนะนำวิธีการทำนิดนึงค่ะ
ก็คืออันนี้ก็คืออะไรโยมนึกออกไหม
ถ้วยนึ่งข้าว
ถ้ <laughs> วยนึ่งข้าวอันนี้คือท่อธรรมดานะเป็นท่อพลาสติกท่ออะไรก็ได้ก็มาเจาะทำไมถึงต้องทำเป็นท่อคือถ้าเราไม่มีท่อเนี่ยการเปิดฝาเนี่ยเวลาไอมันออกเนี่ยมันไปในทิศทางที่หลากหลายนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเหมือนเราบังคับให้ไอมันออกมา
ค่ะ
เช่นถ้าเราไม่อบตัวเราอบแต่หน้าเราเช่นจะหายใจเนี่ยเราก็เพียงแต่นั่งแล้วก็ผ้าคลุมศีรษะ
แต่หน้า อืม
ให้ท่อมันเข้ามาใช่ไหม
เป็นการบังคับทิศทางของไอน้ำที่จะออกมานั่นเอง
ใช่แล้วก็ปลอดภัยคือไม่ไปใกล้หม้อมากเกินไปเดี๋ยวน้ำเริ่มหกใส่แรงดันที่อยู่ตรงนี้นะกับแรงดันที่อยู่ตรงนี้ไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
เราต้องทำให้ปลายตัวนี้สูงกว่าฝาหม้อถ้าเกิดว่าท่อมันเสมออย่างเงี้ยไอจะไม่ออกนะมันก็คือืแรงดันมันจะกลายเป็นแรงกดทำให้ไอมันอั้นอยู่ในนี้
อ ม ค่ะ
โยมต้องให้ให้มันยื่นขึ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นความร้อนเมื่อแรงดันตรงนี้มันมากตรงนี้มันน้อยมันก็จะไหลออกโดยที่บางครั้งไม่ต้องเดือดมากก็จะได้ไอในขณะที่พอดีพอดีไม่มากเกินไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนในการต้มสมุนไพรเหล่านี้กันค่ะ
นะ นะพอน้ำเดือดแล้ว ไอก็จะออกตรงท่อนี่ เมื่อเข้าไปแล้วออกมาก็ดื่มน้ำอุ่นสักหน่อยหนึ่งแล้วทำความสะอาดเราจะเห็นว่าพอเลือดลมเดินดีแล้ว
ค่ะ
เบาตัว ภูมิคุ้มกันนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่จะป้องกันโรคได้ทุกโรคไม่ใช่เฉพาะโควิดอย่างเดียว
ค่ะ
เจริญพร
ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ คงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการพึ่งพาตนเอง และก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองนะคะ ด้วยสมุนไพรพื้นบ้านง่ายๆที่มีอยู่ในครัวรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ในบ้านของเราเองค่ะ